I just wanna
อาจจะเริ่มต้นได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากทำก็คือทำงานโรงงานอะไรเงี้ย
ได้บอก
ผมทำเพลงมาทั้งชีวิตอันนี้ไม่ดังหรอกอะไรก็ไม่รู้เพลงไม่มีอะไรเลย มาโดดีดงดีโดโดโดเพลง ไร้สาระที่สุดแล้ว วัดกันเลย เอ็ดชีรัน มันมีอะไรที่เอ็ดทำไม่ได้มั่งวะที่เราทำได้ อ๋อมึงว่าอีสานคือกูบ่ได้บักเอ็ดมึงว่าคือกูบ่ได้มึงเจอกู
I love you
คำจำกัดความตอนนี้ของผมนี่ว่า ผู้ให้ความบันเทิงเด็กเอ็นนะ entertain ให้ทุกคนมีความสุขที่สุดได้
โดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
ย้อนไปโมโนเลยเหรอมีเวลาสัก2 วันไหมล่ะ <laughs> โมโนตอนนั้นก็อายุ 19 ครับเป็น ความสำเร็จแรกในชีวิตที่ ถอดแว่นคุยกันดีกว่านะ โมโนตอนนั้นเป็นความสำเร็จแรกในชีวิตเลยครับ ไม่คิดว่าจะได้ออกเทปอาจจะเริ่มต้นได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากทำก็คือทำงานโรงงานอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งได้เป็นนักดนตรีมันเท่มากเลยแล้วก็โชคดีเป็นคนโชคดีอะ เพื่อนเขาก็มาชวนไปออกอัลบั้มอะไรเงี้ยตอนนั้นนะจำได้เลยก็คือตะครุบไว้ก่อนเลย มันคือโอกาสเลยไม่ปล่อยให้หลุดมือเลยอ๋ออยากดัง <laughs> อยากดังอย่างเดียวแหละครับไม่มีแนวของตัวเองหรอกครับพี่คือ เล่นผับแล้วก็เล่นเพลงที่ฮิตทั่วไปครับไม่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ หลังจากโมโน ทีนี้เพื่อนเขาก็ เหมือนเรารับมือกับชื่อเสียงไม่ไหวครับ ก็แยกทางกัน เพื่อนก็ไปทำนู่นทำนี่ ต่างคนต่างไปอะไรเงี้ยผมก็เลยไปภูเก็ต ผับอยู่ริมทะเลอะ แล้วก็เล่นดนตรีไงแล้วได้อยู่ริมทะเลบ้านที่อยู่ก็คงจะแบบอยู่ริมทะเลคิดอย่างนั้นไงตอนนั้นไม่รู้ว่าบ้านริมทะเลมันแพงไง ก็เลยไป search หาใน Google ว่ารับสมัครนักดนตรีริมทะเลพิมพ์แค่นี้แล้วมันขึ้นมาที่ภูเก็ต ก็เลยไปที่ภูเก็ต ก็อยู่ไป3 ปีแต่มันก็ไม่ได้ริมทะเลหรอกครับอยู่ในเมือง เป็นร้านคล้ายๆแบบ โคโยตี้ มีโคโยตี้เต้นอะไรเงี้ยก็คือผิดภาพที่คาดไว้อะไปถึงจำได้เลยไปถึงแล้วก็ในเมืองเอ้า ไม่มีทะเลแล้วเนี่ย ไหนภูเก็ตมีทะเลเขาบอกอ๋อทะเลต้องออกไปอีก แต่เนี่ยอยู่ในตึกแถวนี่แหละแล้วเป็นตึกแถวแล้วก็เป็น ร้านโคโยตี้ ชื่อร้านเดอะบาร์แล้วก็วันนั้นจำได้เลยไปถึงตอนเย็นๆหน่อย แล้วร้านมัน ป้ายตัวทีมันเสีย ฮีบาร์ โอ้ตอนนั้นต้องบอกว่าเฮ้ยเรามันไม่ทะเลเลยอ่ะ มันฮีบาร์ด้วยมันคืออะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็นั่นนะก็ไปอยู่ร้านนั้นจน พอจน3 เดือนรู้สึก กลับมากรุงเทพเหมือนกันนะแต่อยู่กรุงเทพไม่ได้แล้ว มันชินกับการอยู่ภูเก็ตอ่ะ ก็อยู่ไป3 ปี 3 ปีเลยแล้วก็ จนมีแฟนมีอะไรฮะมีภรรยานะ ภรรยาผมก็เป็นคนอเมริกา โอ้โห คนอย่างเราอ่ะจะมีแฟนแบบหน้าตาลูกครึ่ง มันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วนะ แต่เรามีโอกาสโอ้โหโชคดีมากเลยเขาก็ไม่รู้มามองเห็นอะไรผมนะ ผมก็รีบคว้าโอกาสนั้นไว้ เพราะเขาสวยมากเลย แล้วก็เลยอยู่ภูเก็ตด้วยกันแล้วเขาก็เลยชวนมาอยู่กรุงเทพ ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะมาแล้วผมอยู่นั่นผมว่าโอเคแล้ว ก็พอมาอยู่กรุงเทพก็เลยเอ้ยได้โอกาสอยู่กรุงเทพแล้วก็ลองเอาเพลงทำเพลงเสนอแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำกับค่าย Believe Record ก็เลยมาเป็น สิงโตนำโชค ตอนนู้นแหละ จำได้เลยเพลงทิ้ง ติดชาร์ต แล้วก็โอ้โหนี่ รู้สึกว่าเพลงมันเท่เพราะโปรดิวเซอร์เราเก่งพี่กิตแจ๊ดอะเขาเก่งดนตรีเก่งอะไรเงี้ย คือเราอยากดูเป็นนักดนตรีเก่งแต่เราไม่เก่ง แต่พี่กิตเขาเก่งพอออกมาเราเลยดูเก่งเลยภาพที่คนเห็นน่ะ ก็เข้าใจว่า เป็นนักดนตรีมือกีตาร์มือฉมัง ที่เล่นเซิร์ฟอยู่ภูเก็ต นะหุ่นก็ต้องแบบซิกแพคนะสมัยนั้นนะ ไม่ใช่ภาพนั้นนะครับ ไม่ใช่ภาพนี้รองเท้าแตะตัวดำๆแล้วก็ไปหาออดิชั่นตามร้านนี้อะไรเงี้ย
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
อยู่ต่อเลยนะไม่เป็นเพลงป๊อป เป็นเพลงป๊อปที่ผมพยายามจะก๊อปบรูโน่มา <laughs> มีความแบบแต่ก็ได้แค่นั้นนะครับคือมันคือเพลงป๊อปและทุกคนก็ สลัดภาพทะเลผมไม่ออก ก็เอาเพลงอยู่ต่อเลยไปเปิดริมทะเล
ก็เพราะว่าคืนนี้
ไม่รู้เลยอยู่ดีๆมันก็มา แบบมาจนทำให้เรามีงานเยอะเลยครับ เคยเดิน RCA ร้านนี้เปิด เดินมาอีกร้านร้านนี้เล่น เดินมาอีกร้านร้านนี้เปิดมาร้านอีกเล่นทั้งเส้นเลย โอ้โหตอนนั้นแบบ อีกขั้นหนึ่งแล้วกันอีกขั้นหนึ่งของชีวิต ที่แบบ หลายคนรู้จักทุกคนเอาไปร้องในผับตอนเพลงทิ้งนี่ยังไม่มีร้องในผับนะครับ พอ TikTok เขาจะมีแบบอยู่ดีๆก็เพลงยุคก่อนเพลงหมอลำอะไรเงี้ยหลุดออกมาฟังเฮ้ยทำไมมันเพราะจังอะแล้วก็มีเพลงลูกทุ่งอีก เพลงลูกทุ่งก็ไปแกะเฮ้ยทำไมมันเพราะจังเลยอะด้วยความที่เด็กๆอะ ฟังอยู่แล้วพ่อฟังพ่อเป็นนักร้องลูกทุ่งเปิดอัดหูมาตลอดแต่เด็กมันเลยมีเชื้ออะไรอยู่ที่แบบ อยู่ดีๆก็เลยลองเขียนขึ้นมา เนี่ยเขียนโด่ดิดงขึ้นมา แป๊บเดียวนะครับ
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้
เขียนขึ้นมาแล้วก็คิดว่ามันไม่ดังหรอกครับ มันเป็นการทดลองเฉยๆก็ลองทำดนตรีขึ้นมาเล่นๆเพื่อฟัง แค่นั้นนะครับเพราะผมเพลิดเพลินอยู่กับ TikTok อยู่ตอนนั้นผมคิดว่าจะเลิกทำดนตรีแล้วจะไปเป็นดาว TikTok <laughs> เล่นไปเล่นไป เสร็จปุ๊บมันเป็นช่วงที่ ผมมาโฟกัสการทำ YouTube แล้วก็จำได้ว่า เฮ้ยสมัยตอนที่เราอยู่ค่ายเขาเหมือนเคยไปคุยกับ product เนี่ยว่าเฮ้ยผมมีเพลงนี้นะพี่สนใจสปอนเซอร์ไหม ถ้าพี่สนใจพี่ก็เอาตังค์มา <laughs> เดี๋ยวผมเอาสินค้าพี่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ให้ตังค์มา แล้วเขาบอกโอ้ยเพลงนี้ดังแน่นอน
ดิดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดิดง
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะผมทำเพลงมาตั้งชีวิตอันนี้ไม่ดังหรอกอะไรก็ไม่รู้เพลงไม่มีอะไรเลย มาโดดีดงดีโดโดงเพลง ไร้สาระที่สุดแล้ว <laughs> ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยอ่ะ เสร็จปุ๊บ ก็ปล่อยไปไม่คิดว่าเพลงจะมาครับ พอมันล้านวิวเนี่ยก็คิดว่าสุดแล้วพอละ แล้วมันก็ มา2แต่มันค่อยๆนะครับ2 3เฮ้ยจะ5เลยเหรอ เยอะไปเปล่า เฮ้ย10เลยเหรอพอแล้วมั้งพอแล้วคงประมาณนี้แหละนี่ก็แล้วก็ อยู่ดีๆใน TikTok อะครับคนก็ไปเต้น ภาพ คล้ายๆตอนอยู่ต่อเลยได้ไหมเลยแต่อยู่ต่อเลยได้ไหมเดิน RCA อันเนี้ยไถ TikTok ไถไปก็โดดิดงดิโดดิดงไปโด กดก็โดดิดงโดดิดงอยู่นั่นน่ะ มันก็ค่อยๆมา จนมาถึง100 ล้านวิว แรกในชีวิตเลย ช่วง TikTok เนี่ยเริ่มรู้สึกว่า ลองเปลี่ยนจาก Go Inter มาเป็น Go Inside ดูบ้างไหมอยู่ข้างในเราเนี่ยเพราะเคยฟัง พี่ต่อฟีโน่ ให้สัมภาษณ์แกบอกว่าเหมือนงานแกคือมันจะต้องแกบอกเหมือนยิงหนังกระติกอ่ะ มันต้องยิงยิ่งง้างเท่าไหร่อ่ะยิ่งไปไกล ก็คือกลับมาดูรากเหง้าเราว่าเราเป็นใครเราเป็นอะไรยังไงเงี้ย ผมก็เลยนะพยายามว่าข้างในเรามีอะไรวะ อ่ะ วัดกันเลย เอ็ดชีรัน เมื่อก่อนคือพยายามไปให้เหมือนเขาที่สุด ตอนนี้ถามกลับ มันมีอะไรที่เอ็ดทำไม่ได้มั่งวะที่เราทำได้ อ๋อมึงว่าอีสานคือกูบ่ได้บักเอ็ดมึงว่าคือกูบ่ได้มึงเจอกูคิดแค่นี้ได้เพราะมึงฝึกให้ตายมึงก็ฝึกไม่ได้หรอกภาษาอีสานมันมาจากข้างใน ก็เลยเอาอีสานเนี่ยมาทำ
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้
พอผมอยู่ในโลก TikTok อ่ะ จะรู้ว่าเฮ้ยช่วงนี้เพลง เกี่ยวกับกระแสมา หน้าทองมาบึ้มเลย เฮ้ยหาคาถาก่อน กูหาก่อนเลย นะโมตัสไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จริงๆอันนี้ไม่ได้จริงๆคาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลองแล้วไม่มา หาคาถาอะไรดีวะ ไม่มี ไม่มีก็บอกเขาไปตรงๆไม่มี อย่าไปฝืนเลย ก็เลยเขียนขึ้นมาว่า รวยให้ตายถ้าไม่มีคาถาก็ไม่ได้ยุคนี้ อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้แล้วผมมีไอเดียหนึ่งอ่ะผมแบบรู้สึก MV ก้องห้วยไร่เนี่ยจะต้องเป็นแบบโดนคนรวยอ่ะ มาแย่งแฟนตลอดเลยนะ แล้วก็จะต้องวิ่งตามมอไซค์วิ่งถีบมอไซค์อะไรกันเนี่ยคือรันทดอ่ะ ผมก็เลยอยากเห็นว่า ถ้าสมมติว่าผู้หญิง ไม่ได้เลือกคนรวยแล้วไปเลือก คนจนอ่ะมันจะเป็นยังไงใน MV อ่ะ
ไอ้มันบ่มีคาถามาลงหน้าหน้าไผ หากน้องให้ตาย
ผมพยายามคิดนะเมื่อก่อนนะผมจะชอบยึดติดมากเลยว่า singer songwriter เขาก็เขียนให้ผมไม่ใช่ singer songwriter เลยแต่เมื่อมีคนจรดปากกาให้นะเราจะรู้สึกว่าโอ้ singer songwriter ก็ จริงๆเราไม่ใช่ใครเลยครับอยู่ที่เหมือนโลกพัดพาเราไป นี่พอมาถึงยุคนี้ผมรู้สึกว่า ผมเหนื่อยกับการ ยึดติดไอ้ singer songwriter ต้องมีกีตาร์ตลอดเลย มีกีตาร์ไม่มีกีตาร์ไม่ได้เขินอะไรเงี้ย ก็จนมาอัลบั้มนี้รู้สึกว่า ลองไม่เป็นใครเลยได้ไหมลองเป็นแบบ เราเป็นอะไรดีอะนะคำจำกัดความตอนนี้ของผมคือว่า ผู้ให้ความบันเทิงเด็กเอ็นนะ entertain ทำอะไรให้ทุกคนมีความสุขเล่นคอนเสิร์ตก็ได้ ให้ทุกคนมีความสุขที่สุดได้ เล่นตลกก็ได้ทำอะไรที่ให้ทุกคนขำอ่ะ ผมรู้สึกผมมีความสุขกับอันนี้นะช่วงเวลานี้นะ ทีนี้บ้านนั้นซื้อตั้งนานนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ ซื้อมาโอ้ยจะ10 ปีแล้ว แล้วก็ผ่อนไงราคาเงินผ่อนเราก็ผ่อนไง อันนี้เลยการสู้ชีวิตแหละครับ <laughs> ก็จริงๆมันปกติแหละครับทุกคนก็ต้องผ่อนนะครับ โอ้ยใครมีเงินซื้อสดก็ดีใจด้วยครับแต่เราผมมันไม่มีไงเราก็ผ่อนแต่พอดีที่เราผ่อนไว้ไง ประมาณนี้นะผมว่าไม่ยากหรอกเพราะทุกคนก็ผ่อนกันหมดแหละที่เรายืนถ่ายกันเนี่ยครับถ้าไม่มีอะไรผ่อนเราก็คงไม่มายืนถ่ายใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นก็โลกมันจะได้หมุนไงแต่โลกมันจะได้หมุน <laughs> ผมขอทิชชู่เลยผมขำไม่ไหวเลย โอ้โห คุณพวกคุณทำให้ผมน้ำตาไหล ก็ จบนะเรื่องผ่อน <laughs> เรื่องเงินผ่อนจบนะครับโอเคครับผม บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิตของผมล่ะ ผมไม่มี มีแต่เรียนไปเรื่อยๆตอนนี้ต่อให้เราไม่เรียนมันจะมาให้เราเรียนเอง เป็นแต่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยเตรียมตัวเรียนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดลมหายใจครับได้เรียนเรื่อยๆเรียนเรื่อยทุกวันนี้พ่อผมก็ยังเรียนอยู่เลย เรียนเล่นไลน์เล่นอะไรเงี้ย เล่น Facebook อันนี้ก็บล็อกไปแล้ว <laughs> ไม่ได้บล็อกก็ บอกตัวเองว่า แค่น้ำไม่เต็มแก้วยังไม่พอสำหรับผมนะ มึงต้องไม่มีแก้วด้วย มึงเดินไปขอแก้วเขาด้วยเลยจะได้รู้ให้หมดเลย มันเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่แก้วกินน้ำกันแล้วก็ได้เขาอาจจะใส่ภาชนะอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเอาแก้วไปแล้วมันหนักครับไปขอเขาเอาแล้วมันก็จะได้อะไรใหม่ๆกลับมา ไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะกับเด็กๆด้วยนะ แล้วก็ตีสมัยใหม่ที่เขาเก่งๆกันน่ะ มันเป็นยุคที่เราต้อง วางให้หมดเลยแล้วก็รอรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วสิ่งใหม่ๆนั้นน่ะก็อย่าไปยึดติดมานะเดี๋ยวมันก็เก่าแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็เอารับสิ่งใหม่เข้ามา